โอเคแล้วก็มาอยู่ในเกม OutlawZ นะผม ใช่ป่ะ OutlawZ นะผมจะมาใช้ชีวิตแบบ1วันของผมนะเพราะผมเนี่ยออกไปแบบ มีของใครนะผมจะกลับมาถ้าผมได้อะไรบ้างนะผม ใช้ชีวิต1วันนะผมก็โอเคผมจะตะลุยด้วยเมืองนี้ ผมดูซิว่ามีใครบ้างตอนนี้มีอยู่6คนรวมตัวผมเดี๋ยวผมต้องระวังละ ประมาทไม่ได้นะผมกับเกมนี้นะผมไม่ถ้าจะไม่มีมิมีถ้าจะไม่มีเลยนะผม โอเคผมจะใช้ชีวิต1วันนะผม โอเคผมจะไปฟาร์ม กันเลยผมไปฟาร์มเท่าที่ผมรู้สึกว่ามันจะพอแล้วนะผมโอเคผมมีขนมกินขนม ช็อกโกแลต โอเคสิ่งที่ผมเตรียมไปก็เป็นลูกซองนะผมลูกซองครับใบสั่นนะผมจริงๆจริงๆไม่ต้องเตรียมไปก็ได้เอาไปแค่มีดอันเดียวก็พอนะผมแต่ คางผมมันเต็มแล้วนะ อะไรในน้ำ ซอมบี้นะผม โอเคผมต้องระวังผู้คนด้วยนะผม มาคนเดียวเดี๋ยวได้ผม ถ้าเกิดถามว่าทำไมเอา ระเบิดแฟลชมาเยอะจัง ก็เป๋าเต็มครับผม โอเคครับผมก็ไล่ฟาร์มกันดีกว่า โอเคเมืองแรกที่ผมจะไปผมเป็น gas station นะผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะผมถ้าเกิดอ่านผิดยังไงก็ รบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะผมจะได้อ่านถูก ผมต้องระวังคนด้วยนะผม ในห้องนี้มีอยู่6คนรวมตัวผมต้องระวัง ผมอยากได้ snipe กับเขามากแต่เห็นว่าเขาว่าต้องไปฟาร์มบอสนะผม แต่ก็ช่างมันผมเป้าหมายของผมก็คือ กระสุน นะ ผมจะฟาร์มกระสุนก่อนนะ พี่ผีมันรวมกันน่ากลัวมาก โอเคผมจะ เดินเข้าไป ต้องระวังคนด้วยนะผม เจออะไรผมก็ฟาร์มหมดนะ รถพยาบาลนี่ก็ฟาร์ม โอ้ผีมันกองกันน่ากลัวมากเลยโอ้ painkiller เนี่ยผียืนกันอย่างเงี้ย มันแตกตื่นนี่ชิบหายหมด ฟาร์มยากครับ ต้องระวังคนด้วยแล้วซอมบี้ที่แบบว่าเกิดได้ spawn ได้ทุเรศมากเลย โอเคเมืองนี้ไม่ใช่เป้าหมายนะผมไม่ใช่เมืองหลักที่จะไป ขอเป็น factory เลยแล้วกัน ปาบมีกระสุน9 มม.เพิ่มมาแล้ว อันนี้ผมจะกินให้หมดเลย พวกขนมอันนี้ผมจะไม่นับนะผมได้ผมก็ใช้กินเลย อันไหนที่รู้สึกว่ามีค่า ก็จะนับ โอเคเจอปืนแล้วหนึ่งกระบอกนะผม โอเคได้ยามาอีกหนึ่ง โอ้โหลูกซอง ได้ปืนอีกแล้ว โอเค ได้กระสุน โอเค เราเจอขนมเยอะมากเลยนะจริง เราจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกซอมบี้นะ เราไม่อยากจะใช้ของเยอะ อันนี้ไม่มีอะไร เราเจอผู้ปืนเราจะพยายามเก็บไม้หมดนะผม โอเคเรากลับมาถึง safe zone แล้วผมเราจะเป็นการเก็บรอบแรกผม สิ่งที่เราได้นะผมก็ประมาณนี้เลยนะผม เราจะคำนวณไว้ให้นะผมก็ได้มาประมาณนี้นะ โอเคผมจะขอเวลาจัดของก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการออกไปอีกรอบหนึ่งครับผมเป็น gas station อันล่างนะผมก็โอเคผมจะลุยเรื่อยๆนะยัน4 ทุ่มอ่ะยัน4 ทุ่มในเกมตอนนี้ก็บ่าย 2ในเกมแล้วนะผมก็โอเคลุยเลย let's go และมี airdrop ด้วยนะครับผมและแม่งโคตรไกลและบวกกับมีคนเข้ามา1คนต้องระวังเพิ่มเข้าไปอีกโอ้โหพระเจ้า โอเคแล้วตอนนี้ระเบิดผมชิบหายแล้วผมจะรวมมันด้วยดีไหมอ่ะ โอเคผมจะไม่รวมมันแล้วกันนะเพราะว่าผมอาจจะใช้นะผมถ้าไม่ใช้รวมเพราะผมได้มันมาถ้าเกิดผมใช้ก็ไม่รวมนั่นแหละครับต่อขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกม Let's go ถ้าเจอคนผมก็จะต้องใส่กันมาแล้วล่ะ ถ้าเจอคนนี้ผมจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าเกิดเจอคนผมจะปล่อย เขาฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนี้ไม่ได้ผมต้องติดตามและฆ่าอย่างเดียวนะผมโอเคเจอเกาะหนึ่งไม่สำคัญทิ้ง โอเค แล้วกระสุนลูกซองเพิ่มว่ะ เห็นคนก่อน จำได้ว่าแถวนี้มีปืน นี่ไง โชว์ดิ เฮ้ยคน ผมเจอคนนะผม มีคนมาคนมา นี่ไงจะลอบสังหาร ผมเจอคนนะโอ้ยมันจะมาฆ่าผมนะแต่ซอมบี้มันโชคไม่ดีนะผมมันซอมบี้ <laughs> มันมาไล่ตีมันนะผม โอเคถือว่าเป็นโชคดีของผมไปนะผม โอเค จะมาลอบสังหารพี่แหละน้อง จังหวะมันแอบมาหลอยผมนะจะมาฆ่าผมนะผมโอเคนะมันยังไม่ออกนะผม ผมก็จะทำการปาดคอมันนะผม โอเคมันตายห่า อุ้ย ผมเห็นคนแล้วผมเห็นคนแล้ว มีสองคนมีสองคน เชี่ยมันมากับเพื่อนว่ะ เอาแล้ว ล้ม เอาว่ะจะมาสู้กับพี่เหรอน้อง มันยากเหลือเกิน โอ้ยพอแล้วมั้งไม่ต้องฟาร์มแล้ว อุ้ยมีคีย์ด้วย ของผ่านเลยยัดเค อะไรมากเหี้ยเจอคนมาหลักกระทืบผมแต่โชคเขาไม่ดีนะผมก็มีซอมบี้มาไล่กระทืบด้วยซอมบี้มันไล่มาผมเลยรู้ว่า ซอมบี้มัน กูมาทำไมนะผมก็งง โอเคผมก็จะไม่จำเป็นจะต้องเข้าเมืองนี้แล้ว ผมอ้อมเลย ผมว่ามันโอกาสมันก็เจอคนได้ ผมว่าแล้ว ว่ามันจะต้องมีคนสักเมืองหนึ่ง ในเมื่อผมไปเควิลแล้วมันไม่เจอคนนะผมก็ผมว่ามาเมืองนี้ผมก็น่าจะเจอคนแต่ผมไม่คิดว่ามันจะ2คน แต่ก็นั่นแหละเจอปืนคู่ใจผม เล่นเซตหย่อ โอเคผมคงไม่ต้องรอถึง4 ทุ่ม <laughs> 1วันในหนึ่งชีวิตของผมนี่ว่ามันได้อะไรบ้างก็มาดูกันเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันถ้าเราถึง safe zone อย่างปลอดภัย กลับมา safe zone แล้ว โอเคสิ่งที่เราได้นะผมก็มีอะไรกันบ้างโอ้โหได้โคตรเยอะแถมได้กระเป๋านี่ด้วยไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> ผมไม่ต้องซื้อแล้วจริง เหมือนจะน้อยแต่แบบจริงๆอ่ะมันควรให้เก็บได้มากกว่านี้จริงๆควรเก็บได้มากกว่านี้แต่ผมเอาแค่กระสุนไงผมอันนี้แค่กระสุนกับยาไงกับยาผมก็ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ก็ได้เยอะตรงกระสุนเยอะ ก็โอเคของที่ผมได้ก็ประมาณนี้แล้วก็ผมจะสรุป ท้ายคลิปว่าผมได้อะไรไปบ้างผมจะโชว์ภาพไปดูโอเคก็สำหรับ part ก็โอเคเรามาสรุปเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะผมก็หนึ่งชีวิตของเราเนี่ยออกไปผจญภัยเนี่ยเราเจออะไรมาหลายอย่างเลยแล้วเราได้อะไรมาบ้างผมในการฟาร์มรอบแรกจะเป็น ด้านซ้ายนะผมด้านแบบ ด้านที่มีไอ้ อะไรเนี่ย6อันเนี่ยยา6อันเนี่ยด้านขวาก็เป็นไปรอบ2และผมก็รวมมาหมดแล้วว่าเราได้อะไรมาบ้างดูได้ที่ขีดนึงน่าจะทำไว้น่าจะเข้าใจกันแหละโอเคก็โอเคมันจะใช้เป็นสีดำแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค อันนี้สีเขียว เนี่ยครับเป็นยานะเราได้มาทั้งหมด14อันโอเคกระสุนผมรวมมาหมดแล้วได้ทั้งหมด635ลูกนะผมโอเค ก็อันสีเหลืองเป็นอาวุธยิง3อันอาวุธระยะประชิด1อัน โอเค อันที่3สีแดงนี่ก็คือ เป็นอะไรวะระเบิดเป็นแกรนิชนะผมเป็นระเบิดไฟปลาตุ้มๆอ่ะ แปลว่าอันถูกป่ะช่างมัน โอเคก็ได้มา3อันโอเคต่อไปสีม่วง สีม่วงวะสีม่วงเป็นคีย์นะเป็นกุญแจนะผมก็2อัน อันที่มี1อันเลยเป็นกระเป๋าไม่รู้เอามาทำไมเอามาแล้วก็1อัน ครับผมคีย์ได้มา2กระเป๋าได้1รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเป็นสีเรนโบว์ของผมเนี่ยเป็นสีสวิงเยอะๆเนี่ยรวมของทั้งหมดที่ได้มา659ชิ้นนะผมโอเครวมกระสุนด้วยนะผมอันนี้ผมจะไม่รวมอันที่ใช้ไปเนาะใช้ไปผมพอจะเดาได้ว่ามีประมาณกี่อันใช้ไปทั้งหมด ระเบิดเนี่ยน่าจะ3ลูกยาเนี่ย ยาเนี่ยน่าจะประมาณ 6-7 อันได้นะผมไม่รวมกระสุนนะกระสุนมันเป็นกระสุนที่เอามาอยู่แล้ว ก็รวมเป็นเสร็จหักลบแล้วก็659อย่างในหนึ่งชีวิตของเราบวกเจอคนด้วยแม่งสนุกชิบหายนะผม ก็ประมาณนี้นะผมก็ผมอยากถามอย่างหนึ่งก่อนจบคลิป คีย์เอาไว้เปิดอะไรครับ กล่องแบบไหน คอมเมนต์ด้วยนะผมถ้ารู้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า